เพราะนั้น วัดที่มีงานก่อการสร้างอะไรโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยโยมนะจิตก็ส่งออกฟุ้งซ่าน เราเคยเห็นมาแล้ว วัดที่มีงานการก่อการสร้างนะโยมก็ไม่เข้าใจคิดว่าโอ้ท่านไม่ถือตัวเนอะท่านปีนไปบนหลังคาก่อสร้างมุงหลังคาโบสถ์ทาสีต่อท่อ เก่งงานทางโลกหมดเลยกลายเป็นพระในเทปูนเก่งรู้สูตรผสมปูนนะรู้อะไรต่ออะไรเก่งหมดงานทางโลกเนี่ยบวชไม่ได้เดินจงกรมนั่งสมาธิเก่งนะกลายเป็นอย่างนั้น <coughs> ซึ่งพระศาสดาเนี่ย บอกการก่อสร้างเป็นเหตุเสื่อมอันดับหนึ่ง เหตุเสื่อมของภิกษุ7ประการก่อสร้างคุยนอนคลุกคลีปรารถนาเลวคบมิตรชั่วหยุดเลิกสิ่งในระหว่างได้คุณวิเศษเพียงเล็กน้อย นะ พอเราเอาข้อวัดนี้มาตั้งภายในวัดแล้วบอกเฮ้ยก่อสร้างไม่ถูกต้องถูกพระทั่วไปด่าอีกแล้วโอ้อาจารย์คึกฤทธิ์แผลงอีกแล้วเอ้า นี่เห็นไหม เราพยายามจะทำตามคำพระศาสดา โดนว่าอีกแล้ว นะมันไปขัดกับเขาอ่ะก็เขานำลูกพระก่อสร้างนี่ใช่ไหม แล้วอย่างภาคภูมิใจด้วย พระตายขณะก่อสร้างบอกว่านี่ตายในหน้าที่เลยนะโอ้โห แหมถ้าเดินจงกรมตายคาทางจงกรมแล้วอาตมาจะชื่นชมนะตายคาก่อสร้างไม่ไหว พระตายเพราะการก่อสร้างกี่องค์แล้วที่อาตมาได้ยินมาเนี่ย10 กว่าองค์แล้ว ลื่นสไลด์ลงมาตอตำก้นตัด ลำไส้นะลงมาเสียชีวิตนะเต็มไปหมดเลยนะ เพราะไปทำเรื่องนอกแนวที่พระศาสดาห้าม นะ บอกนี่คือเหตุเสื่อมภิกษุ